เบนซ์ C สองร้อยนะครับ มาล้าง อยู่กับ MongRider99 สกปรกมากครับ เดี๋ยวเราจะมาล้าง กับเบนซ์
Ayo, excuse my Martin Style. Let's slow it down little bit. Yeah. ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด Come on. Let's slow it down little more. ขับรถเมาล่อเป่าแอลกอฮอล์ ไปช้าลงนิดเหนื่อยทั้งปีซึ่งและทนเต็มที่ใจดีคืนนี้ต้องมีเมา ก็อยากจะดื่มน้ำจันให้กับวันเบาๆให้ลืมความเหงาอันตรธานจะออกไปพับไหนดีที่ที่มีดนตรีแล้วก็ไฟแสงสีเป็นพยานถ้าเราจะดื่มทั้งทีชีว่าดื่มกันทั้งปีพวกเราคืนนี้ต้องมีฮา Let's slow it down little bit. Yeah. ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด Come on. Let's slow it down little more. ขับรถเมาล่อเป่าแอลกอฮอล์ไปเร็วไปช้าลงนิดนิด
About to catch another fight. Yeah, the apple bottom make 'em wanna bite. Yeah, I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up, if you don't know, now you know. If you broke, then you gotta let him go.
Put your hands up, feel the beat up.
You can have anybody, any money, mo. Cause when you a boss, you could do what you want.
D J Junel Sagano Remix.
Shake, shake my ass, show, show my thong, thong. Do, do my thing, thing. Ain't nothing wrong, ain't nothing wrong.
Dum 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 diddy dum dum. My time's now. The city I'm from is covered with federals that'll make your crew run run, your crew run run. It's next to come. Um, dum diddy dum dum. My time's now. The city I'm from is covered with federals that'll make your crew run run, your crew run run. It's next to come. Um, Pequeño Juan, boy, you killed this one, dog. <laughs> Baby, keep moving that thing, baby, keep moving that thing.
เราอยู่กับหม่องไรเดอร์เก้าเก้านะครับ วันนี้ลูกค้า เอาเบนซ์มาล้างครับ ทีนี้ก็บันเทิงสิครับ เพราะว่า ลูกค้า มาแล้วก็กลับเลย นะครับ บันเทิงตรงไหนครับ บันเทิงตรงที่ว่า เกียร์มันอยู่ตรงไหนล่ะครับพี่น้อง นี่ครับ หาเกียร์ไม่เจอครับ ไอเราก็ไม่เคยขับซะด้วยครับ เบนซ์ ซี สองร้อย หาตั้งนานนะครับ นะครับ หาตั้งนาน ว่าเกียร์มันอยู่ตรงไหน นะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ มันอยู่ตรง เอ่อถ้าเป็นรถญี่ปุ่นก็ ไฟเลี้ยวครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่ คันเบนซ์อยู่ตรงนี้ครับ มี R มี N มี D มี P ครับ บันเทิงแล้วครับพี่น้อง ไอผมก็ไปหาตรงตรงกลางเนี่ยครับ
About to catch another
หายังไงก็หาไม่เจอครับ บิดไปบิด
apple bottom make 'em wanna bite.
มา บันเทิงครับ
Have a good night.
เกียร์อยู่นี่ครับ
Just wanna have a
อยู่กับชุดพวงมาลัยครับ
hold up. If you don't know, now you know.
นี่ครับ อยู่นี่ครับ
If you broke, then you gotta let him go.
ก็
You can have anybody, anybody mo.
วัน นี้
Cause when you a boss, you could do what you want.
ลูกค้า ระดับ วีไอ พี นะครับ ก็มาให้หม่องไรเดอร์เก้าเก้า ล้างนะครับ อยู่ที่หม่องปะยางรางรถ ลาดบุรีลาดบุรีจ้า มาวัด หม่องไรเดอร์เก้าเก้าเป็นคนล้างเองครับ สุดจริงกระดิ่งแมวครับ เราอยู่กับ เบนซ์ ซี สองร้อยครับ วันนี้ลูกค้า วี ไอ พี เข้ามาล้างครับ นี่ครับ แม็กแก้มเตี้ยครับ คอนติเนนทัลครับ แก้มเตี้ย สองสองห้าทับสี่ศูนย์ อาร์ สิบเก้าครับ เอ็กซ์ แอล สวยงามมากครับ นี่ครับ จาน จานดิสเต็มหน้ายางเลยนะครับ สุดยอดครับ สองประตูด้วยนะครับ สวยมากครับ เบนซ์ครับเบนซ์ เบนซ์ สี่สองร้อย ขอบคุณครับสำหรับลูกค้า วี ไอ พี นะครับ